ที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับ คุณต่อธนภพใกล้จะถึงวันเกิดของน้องต่อแล้วนะครับ ตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วย เราอยากรู้เหลือเกินว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พิเศษหรือเปล่าพี่ตุ๊กกี้
เพราะว่าทุกปีเขาจะมีอะไรขำๆมาให้เราแบบว่าตื่นเต้นกับวันคล้ายวันเกิดเขาอย่างที่บอกทั้งโลกเขาก็ให้ความสำคัญตัวเขาเนี่ยมันเบิ้ลไงทั้งวันวาเลนไทน์แล้วก็วันเกิดด้วยปีนี้อยากได้อะไรหรือทำอะไรเพื่อตัวเองหรือไม่ของขวัญชิ้นใหญ่ให้หรือเปล่าถามต่อธนภพเชิญครับ
ครับ เชิญครับน้องต่อ
ก็รู้สึกเท่เป็นพิเศษ ผมว่าปกติจริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าคนทั้งโลกต้องอวยพรเราแน่ ๆ เลย แต่จริงๆคือเขาอวยพรคนรักเขา คือพอมันเป็นวันเกิดผม ผมไม่มีทางพูดว่าผมไม่ชอบวันเกิดตัวเอง คือมันก็คือวันที่ดีเสมอนั่นแหละ ให้ความสำคัญสุดคือทุก ๆ วันเกิด ผมจะใช้เป็นแบบการ reset ตัวเองใหม่ อะไรที่เรายังแบบอยากปรับปรุงอ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามาโตขึ้นอีกปีเอาหน่อย ต้นปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเริ่มให้รางวัลตัวเองอะเริ่มใช้แบบคนขับรถเพื่อช่วยเราเพราะเราไม่ไหวครับ ถ้าพูดตรงๆเลยคือ
อันนี้ดีนะพี่อูนสำหรับคนที่แบบว่าทำงานหนักแต่ต้องขับรถเองการมีคนขับรถเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
ครับ
ผ่อนคลายเราเวลาขึ้นรถแล้วก็หลับเพื่อไปต่องานต่อไปได้ดีมากๆอันนี้พี่พูดดีเนาะ
ถูกต้อง พูดดีพูดดี
แต่ ตัวเองไม่ทำไงเรื่องของเรื่อง
และเราทำงานเยอะด้วย
ไม่ใช่พี่อูนการที่จะหาคนขับรถที่รู้ใจอะยากนะพี่
ตอนนี้ผมก็หาอยู่นะ
หา
หาใครจ้างผมหน่อยผมไปขับรถให้ได้
จะบอกว่าอันนี้น่ารักอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองแบบว่าคนทำงานหนักแล้วรู้สึกว่าตั้งใจกับการทำงานในแต่ละอันแต่ละอันในแต่ละวันเนี่ยมันมีประสิทธิภาพทางสมองเต็มร้อยการนอนบนรถมันดีไง
ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นหาคนอยากต่ออาจจะแบบเรียกอะไรหาดีแล้วนะคะ
ใช่นะ Happy Birthday ล่วงหน้านะครับน้องต่อครับ
ครับผม